สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม กันสักหน่อยนะคะ เช้านี้เข้าไปเช็คสิทธิ์นะคะ สิทธิ์ยังคงเหลืออยู่ต้อง ห้า ล้านกว่าสิทธิ์เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ยังสามารถไปลงทะเบียนได้ค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนกันเมื่อวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ก็ระบบเขาก็ได้ทำการบันทึกค่ะว่าเรานั้นลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีหลาย ๆ ท่านค่ะได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม แล้วเป็นบางส่วนนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ในการยืนยันสิทธิ์นะคะ ก็ทางระบบเขาก็แจ้งว่าให้เรารออ่า เอส เอ็ม เอส ในการยืนยันสิทธิ์นั้นอยู่ที่ประมาณ สาม วันนะคะ ซึ่งถ้าใครเข้าไปเช็คในแอปพลิเคชันในเป๋าตังนะคะ ซึ่งคนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ใช้สิทธิ์ในเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยก็สามารถเช็คได้นะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามแล้วก็คือถือว่าผ่านนะคะ ก็ต้องรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมอีกทีนะคะ แล้วก็บางท่านก็ได้รับข้อความมาว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะจะต้องเข้าไปแก้ไขข้อมูลใหม่นะคะ แล้วก็อีกสถานะหนึ่งนะคะ ไม่สามารถลงทะเบียนได้เนื่องจากหมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้ลงทะเบียนแล้ว และอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลก็ต้องรอเขาตรวจสอบข้อมูลนะคะ ว่าเราได้ไปลงในโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมนะคะ หรืออได้ลงในโครงการผู้ที่ช่วยเหลือพิเศษหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูเขาตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่จะแจ้งในวันนี้ก็คือคนที่ได้รับข้อความว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ อาจจะมีการกรอกข้อมูลผิดไป ทีนี้การแก้ปัญหาก็คือให้ไปลงทะเบียนใหม่ผ่านหน้าเว็บไซต์ หรือผ่านแอปเป๋าตังได้เลยนะคะ อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในการลงทะเบียนให้สำเร็จนั้นทำอย่างไร อันนี้เป็นการแจ้งวิธีนะคะ จากทางด้านหน้าเพจของกรุงไทยแคร์แนะนำวิธีการลงทะเบียนมาค่ะหลักๆเลยค่ะ ก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสาม หลักนะคะ บางท่านนะคะ เว้นว่างมีการขีดขั้นตรงกลางตรงนี้ไม่ต้องไปขีดขั้นอะไรนะคะ ให้พิมพ์ตัวเลขยาวไปเลยค่ะ เดี๋ยวระบบเขาจะจัดการเองค่ะ ในส่วนที่สองก็คือจะเป็นชื่อกลางนะคะ ถ้ามีก็ให้กรอก ถ้าไม่มีก็ให้เว้นว่างไว้ ไม่ต้องไปใส่อักษรอะไรเลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือจะมีเลขหลังบัตรประชาชนค่ะ ที่กรอกกันผิดบ่อยนะคะ ตรงนี้สำหรับหลังเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษสองตัวนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขนั้น สิบ ตัวนะคะ บางท่านเลขหลังบัตรประชาชนอาจจะมีคำว่าตัวภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีตัว โอ นะคะ อย่างเช่น เจ โอ ประมาณนี้นะคะ อย่าไปเข้าใจผิดว่า J แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ตรงนี้ต้องระวังให้ดี เพราะว่ามีหลายท่านกรอกผิดค่ะ ตรงนี้แหละข้อมูลก็เลยขึ้นว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ ก็ให้ทำการกรอกข้อมูลไปลงทะเบียนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ หลังจากนั้นก็รอ sms ยืนยันการใช้สิทธิ์อีกรอบค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ได้รับข้อความยืนยันการใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมแล้วนะคะ คนที่อยู่ในเฟสหนึ่งเฟสสองมีแอปเป่าตังอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปยืนยันตัวตนใหม่ค่ะ รอใช้สิทธิ์อย่างเดียวนะคะ รอทางรัฐบาลเขาโอนเงินมาแล้วก็ใช้สิทธิ์อย่างเดียวค่ะ ทีนี้ใครที่ไม่เคยมีแอปเป่าตังมาก่อนนะคะ ก็ไปติดตั้งแอปเป่าตังค่ะ แล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังได้เลย เดี๋ยวการยืนยันตัวตนนั้นนะคะ ขอไปทำในคลิปหน้านะคะ ว่าทำอย่างไรบ้างสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามคนใหม่นะคะ รอชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ